โอเคเลย ดูต้นเล็กๆที่มันเหลืองเนี่ยมันจะผลตอบแทน
ครับ มันเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สังเกตไหมเราเวลาฉีดเราไม่ต้องปิดหน้าปิดตา
ครับ
ครับมันเป็นนวัตกรรมอินทรีย์
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราจะลองทดลองแปลงของพี่ชื่ออะไรครับโทษที
ชื่ออาร์ตครับอาร์ตอาร์ตอาร์ต
พี่อาร์ตเนาะ นะครับ
ทดลองดู
ได้ข่าวว่ามีหลายแปลงทั้งสวนยางสวนอะไร
ครับผม
ยางไตนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะพี่ผมเอาออกได้หมดเลยยางไตนึ่งเนี่ยผมถนัดมาก
อืม
ครับผมผมอยู่กับวงการนี้มานาน
นี่แหละแทงยาง
อ๋อยางอยู่ตรงนี้
ยาวครับยาวไปโน่น
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองยางด้วย
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับทำไมทำสวยจังทำคนเดียวนี่นะ
ยี่แปลงนี้ยี่สิบห้าไร่ครับ
เก่งมากเลย
เป็นล็อกมันเป็นล็อกยี่สิบห้าไร่ขอโอ้ยมรดกพ่อแม่ซื้อครับ
แถวนี้เขาเรียกที่อะไรโฉนดไหมพี่
ที่โฉนดครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
แปลงละยี่สิบห้าไร่แล้วก็ติดกันนี่ก็อีกยี่สิบห้าไร่แปลงแปลงที่ยางที่เห็นนะครับ
ครับ
ตรงที่ร้านค้าเมื่อกี้อันนั้นก็ยี่สิบห้าไร่ครับมันจะเป็นล็อกโฉนดครับ จัดสรร แต่โบราณมา
โชคดีเนาะมีที่ติดถนน
ก็ มาซื้อเอาสมัยนานแล้วครับย้ายมาจากภาคใต้ก็มาซื้อ
เอาทำไมภาคใต้ทำไมสำเนียงมาแถวนี้ล่ะ
ผมพ่อแม่เป็นคนอีสานครับ
อ๋อ
เป็นคนอีสานพ่อไปรับราชการ อยู่โน่น ถ้าเกิดอยู่โน่นโตอยู่โน่นก็ กลับมาอยู่นี่ได้สามสิบปีละ
เหมือนเหมือนเร็วนะสามสิบปี
แป๊บเดียว ครับ
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ตรงนี้นะเราจะทดสอบสองแถวนะครับริมถนนเลย นะครับ ที่เขามีหลายแปลงมากๆก็น่าจะรวมๆ
ขาดสารอาหารเหลือง
เป็นร้อยขึ้นนะครับร้อยไร่ขึ้น
ตอนนี้ขาดสารอาหาร
นี่ดูขาดสารอาหารครับใบจะเหลือง
ใบเหลืองครับ
ใช่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแก้ได้หมดนะ
ครับผม
ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ